สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ใช้งาน OpenSea หลายคนน่าจะได้รับอีเมลแจ้งจากทางแพลตฟอร์มกันแบบอีเมลฉบับนี้นะคะ ว่าวันศุกร์ที่ 18 กุมภาทาง OpenSea จะอัปเกรด Smart Contract ใหม่ เพื่อลบ NFT ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือใช้งานบน Ethereum ออกไป โดยให้ผู้ใช้งานที่มี NFT อยู่บนบล็อกเชน Ethereum ให้ทำการย้าย NFT ทั้งหมดของตัวเองไปยัง Smart Contract ใหม่ก่อนวันที่ 25 กุมภาบ่าย 2 Eastern Time ค่ะ ตีเป็นเวลาไทยประมาณตี 2ของวันเสาร์ การย้าย NFT ไปยัง Smart Contract ใหม่จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ และหลังจากวันที่ 25 กุมภา NFT ที่คุณไม่ได้ทำการ migrate หรือย้ายข้อมูลจะหมดอายุค่ะ และ Offer ต่างๆ ที่คุณได้รับก็จะหมดอายุไปด้วยค่ะ ดังนั้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาทางแพลตฟอร์มก็แนะนำให้คุณทำการย้ายรายการ หรือ NFT ที่ใช้งานอยู่บน Ethereum ทั้งหมดไปยัง Smart Contract ใหม่ โดยทำตามขั้นตอนง่ายๆ 3 สเต็ปดังนี้ค่ะ ไปที่หน้า OpenSea หรือหน้าโปรไฟล์ของเราก็ได้ค่ะ มันจะโชว์แถบให้กด Migrate Listing ข้างบนนะคะ สามารถกดตรง Migrate Listing ได้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ Connect Wallet ก็กด Connect Wallet ด้วยนะคะ เสร็จแล้วจะมีรายการ NFT ถูก list ขึ้นมา ให้กด Confirm ทีละรายการที่คุณต้องการย้ายข้อมูลไปยัง Smart Contract ใหม่ค่ะ พอกดครบแล้ว คุณก็จะถูกขอให้ sign กระเป๋าเงินของ MetaMask ของคุณนะคะ ให้กดที่รูปลูกศรลง แล้วกด sign เรื่อยๆ จนกว่าจะครบค่ะ เมื่อสำเร็จแล้วจะมีการแจ้งเตือนปรากฏขึ้นเพื่อยืนยันว่าข้อมูลได้รับการย้ายหรือ migrate เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ 3 ขั้นตอนง่ายๆ คือ 1. กด migrate listing 2. กด confirm NFT 3. กด sign กระเป๋าเงิน MetaMask ทาง OpenSea ยังแจ้งอีกว่าการอัปเกรดในครั้งนี้จะทำให้ทางแพลตฟอร์มเองสามารถนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆ ได้ในอนาคต และก็มั่นใจได้ว่า NFT เก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วบนเชนของ Ethereum จะหมดอายุแบบปลอดภัยค่ะ